ตอนนี้อยู่ที่ บ้านเจียงแสนอำเภอสารภีเจ้า ตอนนี้อยู่กับทีมงานของพระครูอ๊อดนะเจ้าอยู่กับพระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงนะเจ้าบรรยากาศน้ำท่วมนักหนาปาป้านอยู่นะเจ้าพี่น้องทั้งหลายเจ้าเนาะร่วมแรงร่วมใจกันพี่โอเดตอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เจ้ามาช่วยน้ำท่วมกับพระครูอ๊อดนะเจ้า เจ้าสู้ๆนะเจ้าพี่น้องเขาค่ะสู้ๆเจ้า ตอนนี้มีจ้างนะเจ้าเนี่ย น้ำท่วมหนักมาก อันนี้พี่นักข่าวนะคะสู้ๆค่ะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ สู้ๆเช่นกันค่ะ นี่ตามไลฟ์ ตลอดเลยอะคะ
ไม่หนูไม่ค่อยได้มาหนูเป็นลูกศิษย์พระครูอ๊อด
อ๋อเหรอ กินแล้วกินแล้ว
หนักหนามากปีนี้เนาะพี่เนาะ
นะคะ หนักหนาจริง
อันนี้นักข่าวก็มานะเจ้าเนาะ คนรายงานฝากติดตามช่อง7ตัวเนอะพระครูอ้อนออกช่อง7นะเจ้าวันนี้
เจ้า น่ารักมาก
ตอนนี้อยู่กับนักข่าวเจ้า ตอนนี้พระครูออดเอาจ้างมาช่วยพี่น้องน้ำท่วมนะเจ้า
ในเลนดูแค่เนี้ยแต่พอเอาไม่อยู่ตรงหน้าเลย
ตอนนี้บรรยากาศก่อนน้ำท่วมหนักอยู่นะเจ้าพี่น้องประชาชนเนาะฝากเตือนตัวนะเจ้าตังพี่น้องตังหละปูนเจ้าเนาะตังพี่น้องตังหละปูนตังพี่น้องตังเขตที่ต้องรับน้ำต่อจากอำเภอสารปีนะเจ้าเขาก็ยังเป็นห่วงกันอยู่นะเจ้าตอนนี้พี่โอเดตมาครับทีมของพระครูออดนะเจ้าพระอาจารย์ออดวัดเจดีย์หลวงเจ้าพร้อมกับทีมนักข่าวช่อง7 SD ช่อง7 SD แล้วก็หลายสำนักข่าวนะก็เพิ่นมาช่วยอยู่ เนี่ยบรรยากาศสดๆเลยนะเจ้าตอนนี้พี่น้องค่ะ เจ้า เจ้า นี่บริเวณบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะเจ้าก็ยังหนักมากนะเจ้าตอนนี้เนาะ เจ้า สู้ๆนะเจ้าปั่นแห่งใจกันนะคะเนาะพี่น้องเขาค่ะตึงพี่น้องคนเมืองตึงพี่น้องคนใต้ค่ะอันนี้อยู่สารปีเจ้าสารปี จุดรอยต่อระหว่างบ้านเชียงแสน บ้านแสนหลวงเจ้า นี่กำลังสัมภาษณ์
ค่ะ
วันนี้ก็ตั้งใจก็คือ จะให้ได้วัตถุดิบ ในการที่จะส่งมอบอาหาร
ค่ะ
สำคัญมากกว่าอาหารก็คือส่งมอบรอยยิ้มเพราะว่าคนที่เห็นช้างเนี่ย เรารู้สึกว่า เราเป็นอะไรที่มันตื่นเต้น
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าคนที่ได้เห็นเนี่ยก็จะตื่นเต้น ก็จะได้รับความ
อันนี้เปิ้นนักข่าวกำลังสัมภาษณ์พระครูอ๊อดนะเจ้า
จุดที่เลือกมาเห็นบอกว่าต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องนะคะ
ก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยครับเพราะว่า พื้นที่ แล้วก็ความแรงของน้ำดังนั้นเราต้องคำนึงตรงนี้ด้วยเพราะว่า จะสังเกตว่าจะมีทีมกู้ภัยด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีควานช้างที่ประกบซ้ายขวา
ค่ะ
ดังนั้นก็จะทำให้ช้างก็รู้สึกปลอดภัยไปด้วยแม้ว่าช้างกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นช้างที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับมนุษย์พวกเราแต่อย่างน้อยเราก็ต้อง
อา
คำนึงถึงความปลอดภัยของ
ค่ะ2 วันเนี่ยค่ะพระครูเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านโดยเฉพาะจุดที่รถอาจจะเข้าลำบากเรืออาจจะเข้าลำบากแบบเนี้ยค่ะพระครูแต่ว่านำช้างมาช่วยแบบเนี้ยค่ะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ย เรือหรือว่ารถ หลายพื้นที่เนี่ยแม้กระทั่งที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาค่อนข้างจะมิดศีรษะ ตอนนี้ก็ลดลงไปเยอะแล้ว แต่สังเกตเห็นว่าช้างเนี่ยเวลาเขาเดินเนี่ยน้ำระดับนี้เขาจะไม่เคยลงไป ดังนั้นก็ค่อนข้างมีความลำบากเพราะว่าหลายคนเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าการที่ได้ออกไปซื้ออาหารข้างนอกก็ ไม่มียานพาหนะใด
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องของวัตถุดิบ อาหารที่ปรุงสุกแล้วก็ทานตอนนั้นแล้วก็มีอาหารบางส่วนที่เขาต้องอยู่ได้ใน1 วัน
ค่ะ อย่างที่พระอาจารย์บอกคือนอกจากให้อาหารคือให้รอยยิ้มเหรอคะ
ใช่แล้วครับเพราะว่า ในภาวะการแบบนี้เนี่ยทุกคนก็จะมีความเครียดด้วย ซึ่งแน่นอนว่าเอาช้าง ได้มาร่วมแจกข้าวให้กับชาวบ้านเนี่ยคนจะรู้สึกว่าช้าง
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าช้างเนี่ย
เดี๋ยวไปฟังพระอาจารย์ออสสัมภาษณ์ออกข่าวทีวีนะครับ
สังเกตได้ว่านอกจากเราจะเห็นความน่ารักของอยู่ที่เลี้ยงที่ปางช้างต่างๆที่
ค่ะ
ช้างเนี่ยสามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ได้
อืม
ก็คือใช้ในการกู้ภัยให้กับมนุษย์ก็ได้
ค่ะบางคนน่ะค่ะพระอาจารย์อาจจะมองว่า อุ๊ยเอาเขามาเดินเดี๋ยวเขาจะเหยียบเศษแก้วเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการเดินเนี่ยเราจะเดินในพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ มีควานกำกับอยู่แล้วก็มีกู้ภัยนำอยู่
สารภีเชียงใหม่เจ้า
แต่นั้นไม่ต้องห่วงครับว่าเรื่องของอันนี้เนี่ยเราจะต้องมองถึงความปลอดภัย
ค่ะ
และเราจะมีการตรวจเช็คอยู่ช้างในเวลาเขาย่ำเท้าลงไปถ้าเขาเหยียบอะไรแต่เขาจะไม่เดินไปต่อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นช้างเนี่ยเขาฉลาด
ค่ะ
มากกว่าสิ่งที่เราคิด
รวมถึงเรื่องของพื้นที่ว่าไฟถูกตัดด้วยหรือยังแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องฉะนั้นเนี่ย จะต้องมีกู้ภัยแล้วก็ทีมควานจะต้องประกบ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นก็คือใต้น้ำ
สาธุค่ะพระอาจารย์ เนี่ยค่ะพระครูออส
สาธุเจ้า
พระครูอ๊อดนะคะคุณผู้ชมก็อย่างที่พระครูบอกนั่นนะคะ
ไม่เหมาะไม่ควรในการถ่ายภาพหรือไลฟ์สดนะเจ้า อันนี้เปิ้นได้รับการอนุญาตนะเจ้าจากทีมพระครูอ๊อดวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่เจ้าร่วมกับพี่โอเดสเนาะแล้วก็ช่อง3นะเจ้าช่อง7ช่อง7 SD นะเจ้าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางในรวมถึงเอาน้องช้างไปไหนละไปข้างหน้าแล้วนะเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตยุติการไลฟ์เพียงเต้าอี้นะเจ้าขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ปั่นแห่งใจกันค่ะบอกว่าจะเป็นพี่น้องคนเมืองหรือพี่น้องคนไตนะเจ้าเนาะปั่นแห่งใจกันนะคะปีนี้น้ำมาเยอะมานักแต่เลยเจ้าอยากให้เป็นกำลังใจให้กันและกันกันละกันนะเจ้าเนาะเดี๋ยวพี่โอเดสขอเข้าไปช่วยเหลือทางในก่อนกันละกันค่ะ เจ้าตัวพี่โอเดสมากันละกันนะคะเนาะขอบคุณนักๆเจ้าเนาะเขาปั่นแห่งใจกันค่ะพี่น้องเขาทุกคนเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นส่วนที่เป็นบ้านประชาชนบ้านเรือนประชาชนพี่น้องก็จะสะดวกในการถ่ายนะเจ้าวันนี้ก็ ยังว่านะเจ้าเห็นน้ำตาเห็นรอยความโศกเศร้าของพี่น้องประชาชนเราก็ลำบากใจนะเจ้าตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนขบวนไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทางในนะเจ้าบอกว่าจะเป็นเอาน้องจ้างนะเจ้าเอาช้างเนาะเอาช้างมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านหน้านะเจ้าแล้วก็ทีมพระครูอ๊อดนะเจ้าไปช่วยเหลือในส่วนที่เข้ามาถึงนะเจ้าตอนนี้พี่โอเดสอยู่แถวบ้านเชียงแสนสารปีนะเจ้าน้ำบริเวณนี้เดินได้อยู่ตะกี้น้ำเพียงอกคุณนะเจ้าเข้ามาได้นะพี่น้องเนอะเจ้า สู้ๆนะเจ้าเนาะพี่โอเดสจะมาอัปเดตสถานการณ์กันละกันนะเจ้าว่าเชียงใหม่อ่ะน้ำท่วมเยอะมากนะเจ้าตอนนี้ยังเดินได้อยู่นะเจ้า เนี่ยอย่างทีมกู้ชีพกู้ภัยก็ไม่ได้พักได้ผ่อนเลยนะเจ้าสวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะต้องปั่นแหงใจพี่น้องกู้ชีพกู้ภัยด้วย เจ้า มาคิดเลยนะเจ้าว่าน้ำจะท่วมเยอะนักหนาปาปั้นขนาดนี้นะเจ้าเดี๋ยวพี่โอเดสกลับกล้องก่อนนะเจ้าเนาะกลับกล้อง เนี่ยเรากำลังจะเดินเข้าไปนะคะช่วยเหลือตีสู่ในส่วนของพี่น้องที่เราสามารถเข้าได้ทั่วถึงอ่ะพี่น้องเจ้า มีหลายพื้นที่ ไฟก็โดนตัดเนอะเนี่ยแล้วก็มืดเท่านะบ้านเปิ้ลนะเจ้า อิดขนาดเลยนะเจ้าย้อนข้อจอข้อใจปั่นพี่โอเดสกำนะเจ้าเนาะพี่น้องเขาค่ะ ส่งแรงใจมาก็โอเคแล้วนะคะ ตอนนี้ช้างนำหน้าเราไปแล้วนะคะอันนี้น้องช้างบรรทุก อาหารบรรทุกน้ำดื่มไปช่วยพี่น้องประชาชนนะเจ้า บางจุดเรือก็เข้ามาถึงเนอะพี่น้องเนอะเจ้า ไปเดินเท้าเข้าไปกันนะเจ้าช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะเจ้า น้ำเยอะมาก แต่เลยเจ้าพี่น้องย้อนข้อจอข้อใจปั่นพี่โอเดสเนอะเจ้า อินดูอะ อินดูพี่น้องประชาชนขนาดเจ้า สารภีเจ้า อยู่ตี้สารภี โอเคนะคะ พี่โอเด็ตยุติไลฟ์ก่อน เพราะน้ำท่วมสูงมากนะ คุณทุกท่านนะเจ้า